เอ้า เป็นวิดีโออีก
ครับก็เป็นประเพณีนะครับ ช่วงนี้จะเข้าสงกรานต์นะครับ เราก็ได้มาสรงน้ำองค์พระธาตุประจำวันเกิดนะครับ ตั้งแต่วันอาทิตย์มาจนถึงวันเสาร์นะครับ ซึ่งจุดเบื้องต้นนะครับ เป็นพระธาตุพนมครับองค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่พระพนมครับ พระธาตุเรณูพระธาตุองค์ที่สองนะครับพระธาตุศรีคุณ ที่สามนะครับ พระธาตุมหาชัยที่สี่พระธาตุประสิทธิ์ พระธาตุพระอุเทน พระธาตุนคร แล้วก็พระธาตุมรุกขนครนะครับ ซึ่งก็จะไล่มาวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์ วันเสาร์นะครับ ส่วนองค์พระธาตุมรุกขนครนี้นะครับ เป็นพระธาตุประจำวัน คนเกิดวันพุธในเวลากลางคืนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด8พระธาตุนะครับ ท่านที่ อยากจะมากราบไหว้ขอพรนะครับ ก็สามารถที่จะมาได้ที่นครพนมจะมีพระธาตุประจำวันเกิดทั้ง7พระธาตุทั้ง8พระธาตุนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ช่วงสงกรานต์นี้ก็ เราก็จัดกิจกรรมเหมือนเดิมครับ แต่ว่าก็เป็นไปตามมาตรการที่ทางรัฐบาลกำหนด คือไม่มีการสาดน้ำนะครับ ก็เราก็ทำบุญเดือน5รักษาประเพณีของ นครพนมเราไว้อยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณคทท.นะครับที่ จัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อที่จะรณรงค์ให้เราได้ รักษาวัฒนธรรมประเพณีครั้งนี้ ให้ สืบนานเท่านานครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ